ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสียรถสวยนะครับมากับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นคิวของรถ Toyota Fortuner นะครับ Legender นะครับคันนี้นะครับเป็นสีดำที่เพิ่งออกมาจากศูนย์ได้ไม่เกิน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะฮะแล้วก็ก็มาเคลือบแก้วเลยนะครับคันนี้เคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กไฟหน้าไฟท้ายด้วยใช้เวลาในการทำประมาณสองวันครับสำหรับสีดำนะครับช่วงนี้มาทำการเคลือบแก้วค่อนข้างเยอะเราเลยขอโชว์งานกลางแดดนะครับเพื่อความสุดนะครับสำหรับการโชว์งานกลางแดดนะครับถ้าไม่สุดนะครับจะไม่กล้าโชว์นะฮะในเรื่องของการขัดหนึ่งการน้ำยาการเช็ดน้ำยาสองเพราะฉะนั้นนะฮะการโชว์กลางแดดสำหรับรถสีดำเป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายของนักอ่าเป็นเป็นอ่าเขาเรียก detailing ทุกท่านด้วยนะครับการโชว์กลางแดดหรือว่าการตรวจงานในแสงไฟนะฮะ ไม่ต่างกับการจับผิดตัวเองเลยนะครับยิ่งจับผิดตัวเองให้มากเท่าไหร่งานยิ่งออกมาดีมากเท่านั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอ่าอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ลูกค้าเป็นคนมอบให้ผมเองเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราตรวจงานกันกลางแดดแล้วเราเจอรอยสวิลลูกค้าเป็นคนทำให้เราเนี่ยเก่งขึ้นทุกวันต้องขอขอบคุณลูกค้าคนนั้นด้วยนะครับที่เขาเรียกว่ามอบวิชามอบความรู้ต่างๆมาให้เราด้วยคันนี้ก็เลยออกมาเยี่ยมยอดมากๆครับกับเครื่องมือเครื่องไม้และความรู้ที่มียังคงมีอยู่และตอนนี้ผมใส่เต็มกับตัวรถทุกๆคันเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนผมแก้ไขและจัดการให้มันออกมาสวยงามได้ทุกคันแน่นอนสำหรับคันนี้ครับขอบคุณท่านเจ้าของรถด้วยนะฮะที่ให้ความไว้วางใจมิกกี้เสียรถสวยนะครับมาเป็นผู้เคลือบแก้วรถคันนี้ออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะครับกับรถ Toyota Fortuner Legender นะฮะคันนี้นะครับสีดำสวยงามมากเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro วันนี้สวัสดีครับ